สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตที่จะมาอัปเดตข่าวสารของคุณหญิงชยุตรา แล้วก็เป็นความคืบหน้าของทางเจ้าคุณพระด้วย สำหรับเพื่อนๆที่รอคอยข่าวของเจ้าคุณพระก็น่าจะดีใจ แต่มันก็มีความน่าสงสัยมีความแปลกอยู่ ดังนั้นเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ไปดูที่ข่าวของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญผ้าไตร เครื่องไทยธรรมและสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชรราชธิดา เรียกสั้นๆก็คือองค์ภานั่นเอง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในโอกาสนี้คุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา ให้ผู้แทนเชิญผ้าไตร สังฆทาน และสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีในครั้งนี้ด้วย ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ ในวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 ในเวลา 9 นาฬิกา 30 นาที คณะสงฆ์คณะศิษย์วัดพระธาตุดอยสุเทพ ตั้งแต่งเครื่องพิธีนพเคราะห์แบบล้านนาเฉลิมพระเกียรติ ตามทักษาตำราบุรพาจารย์วัดพระธาตุดอยสุเทพ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคล เพื่อความสวัสดิมงคลแก่ประเทศชาติ บ้านเมือง และเป็นสิริมงคลแก่พสกนิกรทั่วประเทศ ขอถวายพระพรทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดพระธาตุดอยสุเทพ เข้าไปดูที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นะ ปรากฏว่าคนที่เป็นแฟนคลับตัวยงของพระราชินี ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่า ไม่เห็นมีชยุตรา แล้วทำไมชยุตราต้องสั่งคนมาแทน ในหลวงสั่งมา สิ่งของทำไมไม่เป็นสีเหลืองหรือว่าสีเหลืองม่วง แต่กลับเป็นสีเหลืองเขียว อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เราอ่านข่าว เราก็เข้าใจว่าเขาบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญผ้าไตร สิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ 1. ในหลวง 2. พระพันปีหลวง 3. พระราชินีสุทิดา 4. องค์ภา 5. พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และห้อยท้าย 6 ก็คือเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี แต่เรางงว่าอยู่ๆนะคะก็มีชื่อของคุณหญิงชยุตราเข้ามาแทรกแล้วบอกว่า ให้ผู้แทนนั้นเชิญผ้าไตร สังฆทานแล้วก็สิ่งของพระราชทานของในหลวง ไปถวายแด่พระสงฆ์อีกทีหนึ่ง อันนี้งงมากเพื่อนๆช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์นิดนึง คือในหลวงโปรดเกล้าไปแล้วให้มีการเชิญสิ่งของพระราชทานไป แล้วคุณหญิงชยุตราให้ผู้แทนมาเชิญอีกทีหนึ่ง คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องซับซ้อน ทำไมมันจะต้องซ้อนกัน หรือว่าพยายามที่จะเทคเอางานนี้ให้เป็นของชยุตรา แต่ว่าไม่กล้าที่จะเปิดเผยมากมายนะ คือเรางงเพราะว่าคุณดูข้าวของในงานหรือว่าธีมในงานเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเขียวพานพุ่มดอกไม้อะไรแบบนี้ ดังนั้นกำลังจะบอกใช่ไหมคะว่างานนี้จริงๆแล้วเป็นของชยุตราเนี่ยแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ออกหน้ามากนัก แต่ก็มาห้อยท้ายในภายหลัง และคุณเห็นในงานก็จะมีรูปของเจ้าคุณพระต่อท้ายจากพระบรมวงศานุวงศ์ อันนี้จะอธิบายว่าอย่างไรดี จะอธิบายว่าปัจจุบันนี้คุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภานั้นมีความใหญ่โตมากกว่าเจ้าคุณพระแล้วหรือเปล่า ในความคิดเห็นของเพื่อนๆ คิดอย่างไรอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น ส่วนในความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ก็มองว่าแปลกมากในการจัดทำแบบนี้ในการซ้ำซ้อนแบบนี้ ส่วนความคิดเห็นใต้โพสต์นะของอาจารย์สมศักดิ์เรียกได้ว่ารุนแรงมาก มีคนได้สอบถามถึงว่าทำไมถึงได้เอารูปองค์ภาไปตั้งแบบนี้ ในขณะที่ทางสำนักราชวังไม่เคยรายงานข่าวสารขององค์ภาไปเลยทำให้พสกนิกรในประเทศต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนาหู บางคนก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงว่าเอ๊ะ แล้วทำไมมันน่าแปลก ทำไมถึงไม่มีรูปขององค์โสมด้วย ทั้งที่ว่าองค์โสมนั้นก็อยู่ในข่ายของการเจ็บป่วย แต่ก็ได้ข้ามไปเหมือนไม่ได้มีการพูดถึง มีคนมาแสดงความคิดเห็นได้อย่างเจ็บปวด บอกว่าปิดข่าวสารจังเลยสำนักพระราชวังเนี่ย แต่ที่เวลาข่าวสารของนางสนมหรือบรรดาเมียน้อยอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเปิดหมดเลย เปิดหมดทั้งตระกูลเลย รู้สึกเหนื่อยใจกับระบบนี้มาก ชอบทางไสยศาสตร์ ชอบแบบสวดมนต์อ้อนวอนขอในสิ่งที่ปรารถนา นี่แหละคือความล้าหลัง อีกคนหนึ่งบอกว่านี่คือการอุทิศส่วนกุศลให้ทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่ และคนที่ได้ล่วงลับไปแล้ว อีกคนนึงบอกว่าชอบทำบุญ ขยันเลื่อนสมณศักดิ์ แต่ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาไม่ได้ แถมตัวเองเป็นพุทธมามกะอีกเจริญพร กลับไปที่ความคิดเห็นของแฟนคลับพระราชินีตัวยง ดูแปลกๆนะคะ ในหลวงโปรดเกล้านางสีเขียว แล้วนางสีเขียวสั่งคนไปแทนต่อ แล้วทำไมในหลวงไม่โปรดเกล้าสั่งตรงคนเชิญไปเลย ใครเป็นคนเชิญก็สั่งตรงไปเลย ทำไมต้องมาผ่านนางในสีเขียว ทำไมหลายทอด แปลกๆนะคะ ทำอะไรกันล่ะคะ แถมมีนางสีฟ้ามาเข้าร่วมด้วยอีก แล้วก็ไม่ใช่วัดเดียวด้วย แล้วจัดของเหลืองเขียวมันคืออะไร ถ้าของในหลวงทำไมไม่เป็นสีเหลืองอย่างเดียว หรือว่าสีเหลืองม่วง ในเมื่อในหลวงสั่งมาจะมาเหลืองเขียวได้ยังไงก่อน พวกล้มเจ้ามันยังมองออกเลยว่าทำอะไรกันแปลกๆ ทำไมต้องมีการสั่งหลายทอด ถ้ามีการสั่งจริงๆ ทำไมไม่สั่งตรงไปเลย อันนี้ก็คือเงื่อนงำแล้วก็เราก็เห็นด้วยนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าในเมื่อในหลวงโปรดเกล้าไปแล้ว ทำไมถึงได้มีสีเขียว หรือว่าชื่อของชยุตรา สั่งการให้ผู้แทนเชิญผ้าไตรสิ่งของพระราชทานของในหลวงไปถวายแด่พระสงฆ์อีก อันนี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะมองให้ดีก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วงานนี้ต้องการที่จะจัดให้กับทางคุณหญิงชยุตรานี่แหละ เพียงแต่ยังไม่ได้ออกหน้าเหมือนกับในรายของท่านผู้หญิงอรอนงค์ ไม่แน่ใจว่าเป็นการจัดลำดับเรียงลำดับความสำคัญ หรือว่าความโปรดของแต่ละคนหรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ไปดูข่าวย้อนหลังกันสักเล็กน้อยเมื่อ 6 วันที่ผ่านมา วันอังคารที่ 29 เมษายน 2568 ในเวลา 9 นาฬิกา สภ.บางปะอิน ภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อโปรดทราบ ในเวลา 9 นาฬิกาปล่อยแถว ภารกิจรปภ.ผู้แทนพระองค์ ด้วยพลตรีหญิงคุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา เดินทางไปถวายสังฆทานและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีภายใต้การสั่งการของผู้กำกับสภ.บางปะอิน สวป.สภ.บางปะอิน พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสภ.บางปะอินปล่อยแถวณหน้าที่ทำการสภ.บางปะอิน ประชุมแถวตรวจความพร้อม ความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกาย ไฟฉาย กระบองไฟ เสื้อกันฝนและทรงผม พร้อมอบรม ชี้แจงข้อปฏิบัติ ให้คำแนะนำในการถวายความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกการจราจรให้ปลอดภัยสูงสุด รวมใช้กำลังปฏิบัติทั้งหมด สัญญาบัตร 14 นาย ประทวน 24 นาย รวมทั้งหมด 38 นาย คำถามก็คือ ผู้แทนพระองค์มีความสำคัญอย่างไร ทำไมถึงต้องอารักขาขนาดนี้ ทั้งที่ว่าทุกคนก็ทราบนะคะว่าผู้แทนพระองค์ในการนี้มีความสำคัญอย่างไร ไปสักการะไปถวายสังฆทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำเป็นที่จะต้องอารักขาด้วยความสมพระเกียรติร่วม 40 นาย มันจำเป็นหรือไม่ มันเหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีงานที่จะถึงอีกงานหนึ่งในช่วงกลางเดือนของเดือนพฤษภาคม ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในวันเสาร์ที่ 26 เมษายน ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเขต 1 พระนครศรีอยุธยา ได้เข้าร่วมสำรวจพื้นที่และประชุม เตรียมการรับผู้แทนพระองค์ณวัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งจากหน่วยราชการในพระองค์ 904 ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิง คุณหญิงชยุตรา วชิรพัทธโสภา เป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ ในวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 ณ วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่ก็คือการเตรียมการนะคะ ที่จะมีการเตรียมตัวต้อนรับรวมทั้งการปรับภูมิทัศน์ ผักชีโรยหน้าเหมือนที่เราได้รายงานไปของกรณีท่านผู้หญิงอรอนงค์จะเดินทางไปเปิดโครงการมรดกโลกมรดกธรรมในวันพรุ่งนี้เวลา 6:20 29 นาที แล้วก็มีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมีการพ่นควันหมอกด้วย ไม่ทราบว่าพ่นอะไรพ่นยากันยุงหรือว่าสร้างควันหมอกอะไรอันนี้ก็ไม่ทราบได้ ในวันที่ 5 พฤษภาคม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คงจะมีงานใหญ่ในวันพรุ่งนี้มีข่าวใหญ่ให้เราได้มาพูดคุยกันอีก ดังนั้นในกรณีของคุณหญิงชยุตราก็ไม่แพ้กันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าจับตามองเป็นเบอร์2เลยทีเดียว ส่วนคนอื่นๆก็รอต่อคิวกันมา ไม่ว่าจะเป็นประภัสสร ภัทริยา มนัสยา พรทิพย์ อนุสรา สุทัตตาภักดิ์และอื่นๆอีกมากมาย ก็คงจะต้องจับตามองกันต่อไปนะคะ ว่าหลังจากนี้ก็มีความเข้มข้นในการออกมารายงานตัวของพวกบรรดานางในทั้งหลาย เพื่อนๆที่เข้ามารับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ